ใครที่อยากมีความรักดีๆฟังคลิปนี้นะครับ บางคนเนี่ยพออยากมีความรักดีๆเนี่ยก็จะไปขอที่นั่นขอที่นู่นขอที่นี่ซึ่งไม่ผิดนะครับไม่ผิดเลยแต่ว่าก่อนที่คุณจะไปขอพรองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนอ่ะให้คุณพัฒนาตัวเองก่อนนะครับคุณคิดว่าคนดีๆคนมีศักยภาพคนที่มีฐานะดีคนที่หน้าตาดีบุคลิกดีเนี่ยเขาอยากได้คนแบบไหนแน่นอนเขาก็อยากได้คนที่หน้าตาดีบุคลิกดีฐานะดีมีศักยภาพดีเหมือนกันถูกไหมครับใจเขาใจเรานะครับเรามีสิทธิ์เลือกเขาก็มีสิทธิ์เลือกดังนั้นเนี่ยก่อนเราไปไหว้ขอพรองค์เทพที่ไหนเนี่ยเราพัฒนาตัวเองก่อนนะครับในทุกๆด้านเลยนะครับทั้งด้านบุคลิกภาพนะครับทั้งด้านการสร้างตัวตนนะครับทั้งเรื่องของอาการหาเงินหาทองนะครับเราก็เข้ามาทำออนไลน์เข้ามาทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีใครเข้ามาอีกนะครับค่อยไปมูค่อยไปขอก็ยังไม่สายนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะแนะนำตลอดว่าก่อนเราไปไหว้องค์เทพองค์ไหนเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเนี่ยไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ตัวเราอ่ะต้องทำตัวเราให้ดีด้วยนะครับบางทีเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านส่งมาได้แค่คนในระดับเดียวกับเรานะครับซึ่งคนในระดับเดียวกับเราเราก็ไม่ชอบเขาอีกเราชอบคนที่แบบโอ้โหดูดีบุคลิกดีการงานการเงินฐานะดีนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ได้พัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปอยู่ในระดับนั้นเลยนะครับดังนั้นเราอย่าลืมพัฒนาตัวเราเองก่อนนะครับคือถ้าบางบางคนเนี่ยบางคนก็บอกอ้าวพัฒนาตัวเองแล้วทำไมต้องไปขอคือจะบอกอย่างนี้ครับว่ามีเยอะมากๆคนมีศักยภาพที่ยังต้องไปขอเรื่องความรักคุณไม่เชื่อนะคุณไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้โดยเฉพาะแถวย่านใจกลางเมืองเนี่ยคุณจะเห็นเลยโอ้โหมีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นมาขอมีแต่คนดูดีบุคลิกดีถือกระเป๋าแพงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนไปขอเรามาพัฒนาตัวเองก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยไปขอจะยิ่งมีโอกาสสมหวังมากกว่าเดิมนะครับคือผมจะบอกตลอดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะต้องไปด้วยกันนะครับทั้งทางโลกแล้วก็ทางศาสตร์มูนั่นเองนะครับ